สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้ว วันนี้เราไปไหนคะดาราสาว
วันนี้เรากำลังจะไปกินเอ่ออาหารแบบประเภทพวกส้มตำพวกยำหรือว่าเอ่อลาบก้อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็
เราไปที่อะไรนะหลังมอบูเนาะแต่วันนี้จะ
หน้าหน้าหน้ามอบู
หน้ามอบูวันนี้เราจะรีวิวการคาดเข็มขัดของเบาะ หลังเพื่อที่จะรักษากฎหมายของประเทศไทยไว้ นี่นะคะ เราทำตามกฎหมาย เรียบร้อยดูซ้ายขวาด้วยค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นะคะ
วันนี้ plan เมนูอะไรเป็นเมนูพิเศษเปรี้ยว อันนี้เราพี่ชายเราอยากกินนะคะ
นี้เราต้องจัด
ยำคนเซ็ต
ยำอะไรนะ
คนละยำคนละยำค่ะ
ยำปลาเจ็ด
มากเลยตอนที่มันคือโรงลิเกมากเลยนะ
คุณศักดา plan ไปกินยำอะไรวันนี้
ไม่รู้สิเอาที่มันอร่อยอร่อย
ไม่ยำคนเอสอะไรอย่างงี้ไม่เอานะคะถ้ายำคนเอสนี่ต้องเข้า
ดูก่อนว่าคนเพชรหน้าตาเป็นยังไง
<laughs> ถ้ายำคนเอสนี่เผื่อต้องเข้าโซนกาแล็กซี่
เขาบอกหนึ่งตุลาเป็นต้นไป
มา ไม่เห็นเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ทำไมต้องยืดคอเปียว อ้าวกูจะถ่ายหลอกไหม
ตอนนี้ก็เราถึงแยกแยกที่จะเลี้ยวขวาไปหน้ามอ
ซองแล้วอยู่ดีป่ะฮะ
ดีค่ะที่ก็ยังคาดอยู่เรายังรักษากฎหมาย
มันต้องไปยูเทิร์นกลับมา
ฮะ
มันอยู่อีกฝั่งเหรอ
ยูเทิร์นได้เหรอ
ร้านยี่สิบเลยนะ
กลับเลยเหรอ
ไป วนให้อีกรอบนึงสวยสวยไปอีก
ตอนนี้ถึงไหนฮะ แล้ว
สวยมากมาบางแสนตอนกี่ทุ่มกูก็ลืมกฎของกู
เออมัวแต่ใจได้อยู่แล้วแหละผมได้วนแม่อีกรอบนึง
อีกรอบนึงอีกรอบนึงได้ไหม
โอ้ โหอ้วกแหละ
จะเข้ารถแล้ว
ไปเลยไปเลยอย่าไปกลัวอย่าไป
เพราะว่าวนเราก็ต้องวนให้ครบสามรอบ
อืม
ดีนะวนซ้าย
ออกแล้วนะฮะ หวังว่าจะได้พูดกันแล้ว
ถ้าเวลาต้องเก้ารอบนะอ้วกแตก
ตอนนี้เราก็อยู่ในเส้นบางแสนแล้วนะคะ กำลังเดินทางไปร้าน Twenty ยำแซ่บไม่ใช่สิ Twenty แซ่บเนาะ ใช่ก่อนถึงมอบู เดี๋ยวอันนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะคะยังไม่เคยมาก็มารอดูกันว่า อาหารจะเป็นยังไง ซอสเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ใกล้แล้วค่ะ
อุ้ยลมตี
กะกินยำอะไรเป็นพิเศษค่ะ
ยำกระเจี๊ยบ
อ่า
ลมตีค่ะเมื่อกี้
ประจำเลยเหรอ
เออให้มันได้อย่างนี้สิ
ป้ายบางแสนสามรอบลูกตีไปแล้วหนึ่ง
จะอ้วก
คุณศักดาสรุปคุณอยากสั่งยำอะไร
คุณเพชรแต่ต้องขอดูหน้าก่อน
ยำทุกวี่ทุกเว็นก็ได้
โอ้โห
โอ้ไม่
ซอสเราใส่อะไรดี สุนันท์พันดู
วังวังมุกแลนตรงข้ามวังมุกแลน
ใครฝั่งมุก
คันปากนิดหน่อยนะ
นี่ไงไงตรงข้ามฝั่งนู้นน่ะ
ไม่ใครฝั่งมุกอ่ะ
เนี่ยเห็นละ
ไหนวะเห็นร้านหรอ
นี่ไง
อืม
ไอ้เบิร์ดเห็นร้านแล้วแต่กู
นี่ไง twenty ยี่สิบนี่ไง
นี่ไง
กูเห็นฝั่งทางนู้นซ้ายมือ
ไม่มีคนเลยจ้า
คนเลยอ่ะจอดจอดต่อท้ายรถเก๋งคันขาวได้เลยจ้า
ตอนนี้มาถึงแล้วนะ
ได้สอง
พี่นันซอ
อะไรคะกำลังตื่นเต้นกับร้านอยู่
นี่แล้วพี่มาแล้วแต่เล็กของ
จอดบอกแล้วอย่าพึ่งดิ
โดเรมอนก่อน
สั่งยำหอยนางรมไปก่อน
หอย
เฮ้ยเดี๋ยวคึกนะ
คือไม่ไปกินบ้าหอยนางรม
ไม่เอา
เขาหักเขาไม่เอาว่า รักไอ้นี่ใช่ไหม
ยำตีน
ส้มตำ ตำข้าว
คอหมูย่าง
ตำข้าวโพดไข่เค็มไอ้เหี้ยสั่งกันใหญ่เลยไม่มีใคร
ไอโฟนอ่ะ
แพงกว่าตั้งเยอะ
ไม่ตอนนี้อาหารมายังไม่ครบใช่ปะ มาครบยังฮะ
ยังขาดต้มตำของผม
ยังค่ะ
อยากกินส้มตำ
คุณศักดากินส้มตำ
วันนี้ถ้าเผื่อไม่มากินกันกูตำเองแล้วเนี่ย
ถ้าถ้าได้ยินเสียงโคลกแถวบ้านอย่าแปลกใจนะ เพราะว่าพี่เราจะ
วันนี้มาตามที่นี่กลับไปตามตรงไหนดีวะ
ประเดิมส้มตำ
ลมแรง
ค่ะตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะ รสชาติอาหารเป็นไงบ้างคุณศักดา
อร่อยฮะเผ็ดมากด้วย
อันนี้คือซีซีซาร์นี่คือรสชาติมันเผ็ดไปนิดนึง
ใช่ ใช่
ยำปวด
ยำไข่เค็มแดง ได้อยู่นะนี่ยำไข่แดงเค็ม
ยำไข่
ยำไหมฮะยำไข่แดง
ยำไข่แดง ยำปลาเก็ต อร่อยค่ะ
ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะฮะสำหรับรอบสอง
ตอนนี้ออกของพี่จะหมดแล้วอ่ะ
ไม่ ทำคอนเทนต์อยู่ ยังไม่ครบ
จริงๆมันไม่เยอะนะมันน้อยๆ
อันนี้แค่เซตสอง เซตแรกสิบแถมหนึ่ง
เซตสองของเซตสามของหวานปะ
อันนี้เซตสองแล้ว เราต้องเบิ้ล
ปกติชอบเบิ้ลไหมฮะคุณศักดา
เราต้องเบิ้ล
มันจำเป็นต้องไม่
<laughs> เดี๋ยวดูเมนูข้าวผัดเนี่ยเป็นยังไง
ผมอยากเหรอ แต่หน้าตาดี
เขาเพื่อมากินกับยำอ่ะ
ดีไงมาผัดใหม่มาผัดให
อ่ะ
ก็ เอ่ออะไรวะผัดซีอิ๊วก็ผัดใหม่นะครับมาเสิร์ฟ
เขาใส่หมูด้วย
ตรงนี้เป็นร้านแหละ Twenty แซ่บ ใช่ไหมฮะร้านอะไร
ใช่ Twenty แซ่บ
Twenty แซ่บ ร้านได้อยู่ตรงไหนนะฮะ เปรี้ยว ร้านได้อยู่ตรงไหน
บางแสนก่อนก่อนถึงก่อนถึงโมบูอะค่ะ
ก็คือเลี้ยวเข้ามาจากตรงกาแล็กซี่นะฮะนิดนึง
เส้นบางแสน ใช่ค่ะ
ก็ร้านอยู่ด้าน
อันนี้เปรี้ยวมาทำไมกิน
ซ้ายมือ
กาแล็กซี่คืออะไรเหรอ
แหล่งอโคจรแห่งหนึ่งค่ะตำนานตำนานของกระเทยชน
มันต้องเห็นฟาง
แม่นี้เลยคอมเมนต์นะฮะ ผัดซีอิ๊วของพี่เบิร์ดป่ะ
ไม่ใช่ปฏิวัน
ใช่
ผัดซีอิ๊วดูดีผัดซีอิ๊วดูดี
เอามา เอามาตัดเผ็ด
เอาไอ้เบิร์ดป้อนเบิร์ดเอาเซลฟี่มาอีกทีนึง
น่ากินมาก
สักดา
ผัดซีอิ๊วผ่านไหม
อร่อย
เป็นไง
แต่หวาน
เขาคลุกน้ำตาลไปด้วย
ไม่ดูร้านที่ซื้อ
เป็นไงฮะอร่อยปะ สำหรับวันนี้ รวมๆแล้วนะฮะ
ถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
อร่อยฮะ
เก้า เท่าไหร่
ดูหน้านะขอดูเหงื่อ ดูเหงื่อนิดนึงก่อน ตอนนี้ไม่อยู่ร้านที่ร้านอะไรฮะเนี่ยพี่เบิร์ด
เอ่อโซบิงซู โซบิงซูไปกินของหวานต่อ เดี๋ยวซ้อเขาไม่ถึง
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
มันเป็นร้านเด็กๆวัยรุ่นมาก
นี่มีผมลูกเป็ด
นี่มันก็มีแบบนี้ นี่มันก็จะมีแบบนี้
อ๋อ
เป็นเซตเซตเล็กก็มีเราก็สั่งเซตเล็กก็ได้เราเพิ่งอิ่มมา
อืม
เออตอนแรกกูก็ดูนี้อยู่
อันนู้นคืออะไร
คาราเมลมั้งไม่รู้อะไร
ถั่วแดงถั่วกวน
อ่ะมาโลด
เอาช็อกโกแลตนะกูชอบกินช็อกโกแลตมึงเอาชาเขียวปะล่ะ
เอาน้ำให้
ไม่เอาวันนี้กินไปแล้ว เอาช็อกโกแลตก็ได้
อันนี้เรามีเด็กเสิร์ฟนะฮะขอน้ำอะไร ขอน้ำอะไรที่ไม่ใช่น้ำเปล่าเลยนะ
<laughs> น้ำตาเหรอครับ วันนี้ซ้อเลี้ยงทุกคน
ขอบคุณค่ะ ฟังๆนะ
ซ้อทำงานหนักมาเพื่อเลี้ยงพวกเรา
สาธุ
ทำงานสามไปรับจ็อบสามชั่วโมงหนึ่งร้อยบาท เลี้ยงมื้อหนึ่งเท่าไหร่นะ อีกอีกร้านหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบอีกร้านหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่ง แบบแค่กี่ปีเอง อุ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นไม่เอาไม่เอาดี
หน้าเราสวยอย่าไปซีเรียส
ตอนนี้เราก็รอเมนูมานะ
รอบิงซู
ผ่านไปแล้ว
สั่งมาคนละถ้วยเหรอ
รอบิโก
วางไหมยัง
อันนี้มาแล้วหนึ่งนะครับเป็นเมนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามาส่งบิงซูแทนที่จะดูบิงซูเยี่ยไปดูหน้าเด็กเสิร์ฟ
เมื่อกี้ที่บอกให้ถ่ายอย่าถ่ายอะไร
มองตาม
อะไรอ่ะ
ก็มองใจหมูด้วยนะ
ขอบคุณ
เอ้าไม่มีใครถ่ายเลยเหรอ
โอ้โหอีห่ากูก็ถ่ายมึงถ่ายดิเดี๋ยวกูจะ
ไม่ค่อยดี
โหยหมดแล้วเนี่ยหวานเจี๊ยบแล้วเนี่ย
เอ้า
นี่น้ำกำลังไหลออกมานะฮะ
เอายังเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เป็น feel
ไม่ถ่ายแล้วทีนี้หมดแล้วหวานเจี๊ยบเลย
อย่าเพิ่งอีเปี้ยอย่าเพิ่งเอายังไม่ทันแล้ว
หมดแล้วกันละลายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอามาเอาเปล่า
โรยมึงทำท่าโรย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟิร์ส
มึงจะถ่ายมุมแมลงเปี้ยมึงอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
อืมน้ำข้นมาก
หวานตัดขา
แมลง ไปไปข้างบนอีก
เฮ้ยถ่ายรูปมือดิ
ไม่ได้พรุ่งนี้เข้าออฟฟิศ มันเอายาไว้
ถึงนี้เข้าออฟฟิศบ่อย
มาแล้วถ่ายไว้
แถวสมุทรปราการมันกินหมดที่แล้วเหรอไอ้นุ่น
เถอะไปอีกดิเถอะมันนี้ไปอีก
เฮ้ยมือออก
บิงซูถ้วยที่แปดของสุนันท์ในวันนี้
แล้วเอาจริงๆกินไปกี่ละถ้วยฮะผ่านไปแล้วยี่สิบถ้วย
เฮ้ยสาม เฮ้ยสามพอแล้ว อันนี้ฟาไปแล้วหนึ่งชาเขียว
ผ่านมาแล้วยี่สิบถ้วย บิงซูของสุนันท์
มีนมเย็นมีชาไทยมีชาไต้หวันมีอะไรพวกเนี้ย
เป็นไงครับ
อ๋อง่วงนอนกำลัง
อร่อยมากขอบคุณพี่ชายนะฮะสำหรับยำคนเท็จในวันนี้ ยำคนเท็จที่ไม่มีคนทำ <laughs> ซออยู่ดีป่ะเนี่ย เราจะไปคิดว่าเว้ยทำไมหันหน้าออกทางนั้นล่ะ
อยู่ข้างทา
อ๋อเดี๋ยวเราจะตะเวนนะฮะขากลับ
ง
ซอบอก
อืมเป็นเหรอ
เหี้ย
จริงๆไปซื้อหมึกย่างกินก็ยังได้อยู่นะ
โอ้ยเหี้ย
รถมันเอียงจริง
เดี๋ยว
ท่านั่งกูด้วยสุดแสนสบายวันนี้เช่ารถมา
เช่ารถโอ้โห ให้เกียรติโชเฟอร์สงสารจังเลยอ่ะพี่ดู
วีไอ พี คาดเข็มขัดนั่งกันอีกตีนหรอ
ให้ควยเนี่ย
กูเปิดกระจกแล้วรถมันมาแบบว่า ท่านั่งท่านั่ง
มันไปสะพานใหม่ไอเบียร์น่ะ
สะพานใหม่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้ไง
หยุดเอาเบาดิ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
แวะแวะหามันก่อนเลย
แล้วมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวกูโทรหามันก่อน
เนี่ยสะพานใหม่ล่าสุดเนี่ย
ตามมาดิ
โอ้ย
อยู่ตรงไหนของสะพานใหม่ อยู่ตรงไหนของสะพานใหม่อยู่สะพานใหม่เนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยไปกับใครกูจะบอกไอ้นุ๊ก มึงอยู่ตรงไหนมึงบอกกูมา ตรงมอไซค์จอดเยอะๆเบิร์ดถึงยังวะ
อ๋อยัง
ยังยังยัง
ไปกับใคร กูบอกไอ้นุ๊กบอกว่ามากับเพื่อนแต่มึงไม่บอกกูจะบอกไอ้นุ๊ก อีหีฮึบ เฮ้ย
ไม่ใช่วันแล้วคันนี้เวฟ
หายเลย
มึงให้มันอยู่รอบๆดิ